เอาละครับผมสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive นั่นเอง หายหน้าหายตาเกมนี้เป็นนานพอสมควรเลยนะฮะไปติดเกมเนื้อเรื่องอื่น ผู้ชมเห็นชื่อคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรนั่นเอง แน่นอนฮะมีคนขอมาว่าให้ผมนั้นรีวิว skin พี่เอกให้ผมหน่อย ให้ดูหน่อยนะฮะจัดให้เลยครับผมหมายถึงพี่เอก Epic Time ป่ะพี่เอก Epic Time จัดให้ครับผมทุยไม่ใช่ไหนนี่ไง skin นี้แน่นอนครับผมนี่แหละพี่เอกครับผมไม่ใช่คนนี้อ๋อคนนี้ครับผมโอเค heart rocker นะครับผม heart rocker แหมรอต้องนานในสุดก็มาสักทีนะครับผมเติมไปแล้ว600มา ซื้อให้เห็นจะๆไปเลย confirm ครับเรียบร้อยนี่ เหนื่อย <laughs> โอเคโคตรเท่แหมผมก็เป็นแฟนแบบว่าไงแฟนคลับพี่เอก heart rocker คนหนึ่งเหมือนกันนะฮะผม ผมก็เคยรีวิว skin ของพี่เบลิเฟอร์ไปนะครับผมใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถไปดูกันได้นะครับเอาเลยมาคลิปนี้จะมารีวิว skin พี่เอก heart rocker กันดีกว่าเดี๋ยวเราก่อนจะไปรีวิวนะฮะเราจะมาดูไปทีละอย่างกันก่อนนะว่าตัวพี่เอกนั้นเขามีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยตัวละครรูปร่างการแต่งกายนะครับผมก็แน่นอนฮะสีผมก็สีแดงนะผมแล้วก็หน้ากากก็เป็นหน้ากากประจำตัวพี่เอกเลยนะครับผมแล้วก็เสื้อนะครับผมเสื้อก็จะมีโลโก้ heart rocker HRK แล้วก็กางเกงยีนนะครับผมไม่รู้กางเกงยีนหรือเปล่านะรองเท้านะครับผมรองเท้าเป็นตัว H ด้วยดูดีๆจะเป็นตัว H นะครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดโคตรงามงามแต้ๆหลายยังเป็นตัว H เหมือนกันนะฮะกระเป๋าแดงเอยแล้วก็โลโก้ด้านหลังนะครับผม โอเคแล้วก็เป็นรูปแขนนะครับผมก็ตามประวัติส่วนตัวของพี่เอก heart rocker นะครับผมก็คงแบบผมคงไม่เล่าประวัติหรอกนะเพราะว่าทุกคนก็อาจจะทราบประวัติของพี่เอก heart rocker แล้วนะครับผมก็จะแบบว่าไม่ต้องเสียเวลามาเล่าประวัตินะครับโอเคใครอยากรู้ประวัติก็ไปดูคลิปอื่นได้เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นมือที่พี่เอกเขาตัดมานะผมเป็นมือของเหยื่อสตรีมเมอร์นะครับผมอาวุธก็จะมีคีย์บอร์ดนะผมเนี่ยนักเลงคีย์บอร์ดจริงๆเลยชายคนนี้แล้วก็ มือที่ถืออยู่นะครับผมก็เป็นไม้นะผมเป็นไม้ ยี่ห้อบูเยติหรือเปล่านะน่าใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดโอเคครับมือก็จะแบบหักงอไม่รู้เป็นไรนะฮะโอเค <laughs> ประมาณนี้นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดู effect skill บ้างนะผมว่าพี่เอกนั้นเขามี effect skill อะไรนะผมถือได้ว่าก็เป็นตัวที่น่าเล่นเหมือนกันนะเป็นฆาตกรที่น่าเล่นมากเลยนะผมเล่นไม่ยากถ้าเทียบกับผีเบลแล้วนะครับผมผีเบลจะเล่นยากหน่อยโอเค perk อะไหนขอดู perk หน่อยสิ perk นะครับผมอันนี้โอ้ ก็จะเป็นการวากนะครับผมเมื่อพี่เอกนั้นทำการวากใส่ผู้รอดชีวิตนะครับผมจะทำให้ผู้รอดชีวิตนั้นน่ะติดสถานะนะครับผมแบบว่าเหมือน เอามือปิดหูอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าติดสถานะทำให้เห็นออร่าของศัตรูได้นะครับผมเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตนั่นแหละประมาณนั้นแล้วทำให้การเคลื่อนที่นั้นช้าลงด้วยนะครับผมโอ้โห เอาละก็มีประมาณนี้นะครับผมทีนี้มี skin ด้วยนะ skin ก็มีเหมือนกันนะครับผมเยโด skin ก็หล่อฉายไล่กว่าเดิมนะครับแหมเปิดอกซะด้วย แหมเปิดอกแบบนี้แล้วมัน <laughs> ช่างมันโอเคครับไม่เป็นไรอันนี้ก็มี perk ใหม่นะที่ผมแบบว่าเพิ่งเห็นเป็น perk เหมือนเป็น perk กรงเล็บนะครับผมเมื่อ โจมตีใส่ Survivor สำเร็จนะครับผมจะทำให้ ไม่สามารถใช้หลอดยาได้นะครับผมเป็นระยะเวลา 20 วินาทีนะฮะแต่ว่า 3,000 เลย <laughs> ซื้อไม่ได้เหมือนกันโอ้โหมาก็มีประมาณนี้นะครับผม skin ของพี่เอก heart rocker นะครับผมก็มีให้ใช้อยู่แค่ 2 อย่างนะครับผมผมเชื่อเลยว่าหลายคนคงจะชอบ skin นี้แน่นอน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะใจมันเกเร โอเคช่างมันมาเรามารีวิวกันดีกว่านะครับไป let's go เอ้ยมาแล้วในที่สุด <laughs> ใน โอ้ยกว่าจะเจอห้องแม่งโคตรนานเลยแม่งเอ้ยโอเคครับผมมาพวกคุณ4คนเป็นผู้โชคดีนะครับที่จะได้เจอกับพี่เอก heart rocker นะครับพี่เอกตัวปลอมนั่นแหละ <laughs> โอเคมาเล่นกันสักทีนะครับผมโอ้ยหาโคตรนานเลยแม่งเอ้ย ทำอะไรอะ เมื่อกี้พี่เอกทำอะไรเมื่อกี้ โอเคมาผมว่า พวกเขาคงไม่ทำพิธีหรอกผมว่าเขาอยากจะมาเล่นกับผมแน่เลยว่ะ <laughs> คอยดูนะคอยดูมันไม่ทำพิธีหรอกมันจะมาเล่นกับผมแน่ๆนะบอกเลยใครซื้อ skin พี่เอก heart rocker ไปคุณจะมีโอกาสชนะ 40% เพราะว่า 40% นั้นผู้รอดชีวิตอยากจะมาเล่นกับคุณ <laughs> เชื่อผมเลย เดี๋ยวคอยดู มาลองดูดิ โอเคด่านโรงพยาบาลร้างจัดไป ไอเราก็ไม่ค่อยได้เล่นนานต้องทุบตู้ก่อนแล้วเนาะอาจัดไปเลยครับผม เฮ้ยพูดอะไรด้วยอ่ะพี่เอกพูดอะไรอ่ะเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะแบบว่าเงียบๆหน่อยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะฟังกัน เหมือนเป็นการวากป่ะ มาดีจ้าเอ้ย เอ้ย พูดอะไรวะเมื่อกี้ เหมือนพูดภาษาอีสานเอ้ยไปไหนลูกไปไหนลูก ไม่เจ็บ เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยชอบชอบชอบเลยชอบเลยแบบนี้ผมชอบเลยเอ้ย
ด้วยอุปกรณ์
ด้วยอุปกรณ์ เอ้ยไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่เลยเอ้ย
แบบลงน้ำหนักอะแบบลงไอ้ลงไปที่
เอ้ยโอ้โหมาครับผม แม่เป็นการว้ากโอ้โหเล่นง่ายมากเฮ้ย จริงๆผมว่าผมเล่นมันเล่นง่ายนะคือปกติผมเล่นผีไม่ค่อยเก่งอะแต่ว่า พอเล่นพี่เอกแล้วไม่รู้ดิมันเล่นง่ายอะตัวมันเล่นง่ายมากเลยมันตีได้ง่ายมาก มา
ตรงนั้นมันเนียนเลย
คิดว่าตรงนั้นมันเนียนเลยคิดว่าตรงนั้นมันเนียนเลย
มีไข่เจียว
อะไรนะไม่มีไข่เจียวอะไรสักอย่างเดี๋ยว ฟังไม่ได้สับ ฟังไม่ได้สับ เดี๋ยว คิดว่ามันเนียนเลย ตื่นเต้นโอ้ยได้ตัวพี่เอกมันง่ายมากเลยคุณผู้ชมครับคือมันเหมาะมาก อ้าวโอเควาร์ปไม่ได้ มีคนเก็บวิญญาณไปแล้วโอเคให้เขาเก็บวิญญาณไปนะฮะให้เขาชุบไป มันจะได้เล่นนานๆหน่อย ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยไม่มาหาพี่เอกหน่อยเหรอฮะอยากได้ลายเซ็นพี่เอกเปล่ามาสิมาหาหน่อยมา <laughs> ไม่มีใครมาหากูเลยไปไหนกันหมดเนี่ย เสียงแกเป็นเอกลักษณ์มาก ได้ยินเสียงยาม ได้ยินเสียงยาม อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยในตู้เปล่าในตู้เปล่าไม่มีหรอก ตู้ไปอันแน่นนะอันดาไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เปรียบกับเนี่ย
เต็มเปี่ยมโอ้โหเต็มเปี่ยมเต็มเปี่ยมเจ็บนะครับ โอ้ยไม่โดน ไม่อุ้ยโดนโดนโดน ไม่ร้องไม่ร้องจุจุจุไม่ร้องนะ โอ้ย โอ้ยแต่ โอ้โหเต็มเต็มไอ้เวทเค โอ้โห ได้เลย อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ข้างบนเอานั่นไง เจอแล้วมานี่เลย หัวเราะพี่เอกหัวเราะ เฮ้ยไม่โดน
เอาไม่หลบเองนะ
เฮ้ยชอบว่ะเอ้ย
มือนี่ ของไปแล้วกันนะ
ทุบของเลยละกัน โอ้โห กูจำได้ยินเสียงพี่เอกเปล่าอ่ะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะลด sound เพลงแป๊บนึง ลด sound หน่อยนะฮะจะได้พอได้ยินหน่อย โอเคขอลด sound หน่อย ลด sound เพลงมันจะได้ยินเสียงพี่เอกชัดๆโอเคอำนวยความสะดวกให้เต็มที่ อันเนี้ยมีจุกเหรอครับเนี่ยจะจุกเหรอครับ ไม่โดน
เอาไม่หลบเองนะ
<laughs> ไม่หลบเองนะโอ้ย เต็มเต็มแฟดเต็มเต็มเลย แม่เอาสวดเพลินเลย สวดเพลินเลยนิพา นิพาสวดเพลินเลยนะครับ เฮ้ยเราไม่ใช้ skill ติดตัวเลยเนาะลองใช้ดูหน่อยเนาะ อ่ะนันนะทำอะไรเห็นนะจ๊ะเห็นนะ สวดตรงนู้นแน่ๆเลย ว้าไป ไหนตรงนี้มีปะ ว้ามาไม่มี ไปข้างบนต่อเอานิพาก่อนเลยละกันนิพาก่อนเลยละกัน ว้า ตายไปหนึ่งศพแรกผ่านไปศพสองตามมาติดๆเลยน้องยูริวากไปโอ้โห แม่วากเสร็จมันแฟลตสวนมาแบบนี้จัดให้เลยบังอาจบังอาจมากมันหายไปไหนวะไปไหนอ๋ออยู่นู่นเองเหรอครับเนี่ย นิพาคนที่สองนิพา B2 วิ่งหนีไปครับวิ่งให้ไววิ่งให้ไวเพราะชีวิตนี้พี่ตามมาติดๆพี่ตามมาติดๆอันเนี้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดนได้ยังไงกันเนี่ย โอ้โห อุ้ยไอ้ยามไอ้ยามไอ้ยาม กวนตีนนะยามมา เอาติดเสาเลยไม่เห็นเลยอุ้ยกระชากแขน กระชากแขนเลยครับคุณผู้ชมเอาว่ะโอ้โห มีการเอาแขนที่เคยชักว่าวมาเก็บไว้เป็นคอลเลกชัน มาว้าไปหาเลย อยู่ด้านบนใช่ไหมทำเพลินทำเพลินพาเพลินมานี่
ต้องตัดมือยังไงล่ะ
ต้องตัดมือยังไงเล่า <laughs> เอาว่ะเฮ้ยหนุกว่ะเล่นหนุกมากตัวนี้นะฮะใครสนใจซื้อมาเล่นได้เลยครับผมเล่นง่ายมากด้วย โอเค อ้าวสวัสดีจ้าเหลือคนเดียวแล้วนะไม่เขินเหรอไม่ดีใจเหรออยู่กับพี่เอก2 ต่อ 2เนี่ย หือไม่ดีใจเหรอ นี่ถ้าเป็นคนอื่นนี่ดีใจแล้วนะเนี่ยอยู่กัน2คน ไปไหนวะอยู่นู่นเองมา ปิดประตูไป เอามุดไปครับมุดท่อมามุดท่อมาโดนตีเต็มเต็มโดนตีเต็มเต็ม
ขอไปแล้วกันนะ
ขอไปแล้วกันนะมือเนี้ยโอ้โห สุดยอด เจ๋ง น่าโคตรเท่เฮ้ย แล้วมีแบบหูฟังด้วยนะหูฟัง iPhone นะครับเป็นหูฟังประจำตัวเลยครับที่พี่เอกเขาใช้ในการแคสเกมของเขานะ จบไปแล้วเฮ้ยไม่อยากเชื่อว่าจะฆ่าได้หมด <laughs> สุดยอด เก๋ไก๋เก๋กูดมากตัวนี้นะครับผมก็นะฮะ easy ไม่มี perk เลยนะครับเพราะว่าตังค์ผมไม่มี <laughs> ไม่ใช่ว่าขิงว่าไม่ใส่ perk แล้วฆ่าได้นะคือกูไม่มีตังค์ไงถ้าเกิดมีตังค์ผมใส่แล้วผมรู้สึกว่าการออกแบบการ ดีไซน์เทคนิคการเล่นอะไรของตัวละครตัวนี้เขาน่าจะทำให้ออกแบบมาให้ คุณผู้ชมทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเล่นเก่งหรือเล่นไม่เก่งเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับผม เพราะว่ามันเล่นง่ายมากตัวนี้ใครสนใจแล้วก็สามารถซื้อได้เลย700เอ้ยเท่าไหร่วะ600 บาทนะครับผม นะครับผมเป็นตัวละครที่เก็บรายละเอียดดีมากนะครับผมสำหรับฮาร์ดนะครับผมพี่ฮาร์ดหรือว่าพี่เอก heart rocker นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับการรีวิวก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สกอร์ผมให้10 เต็ม 10 เลยอ่ะผมให้10เต็ม 10 ผมไม่รู้ใช่อะไรผมให้คะแนนไม่ค่อยเก่งแต่สำหรับผมนะผมให้10เต็ม 10 เพราะว่าทางเล่นง่ายแล้วก็เก็บรายละเอียดดีนะครับผมแล้วก็เสียงมีหลายเสียงมากเลยนะความจริงอ่ะพี่เอกอ่ะมีหลายเสียงมากแต่ว่าอันนี้มันยังไม่หมดนะครับผมว่ายังไม่หมดยังมีอีกเยอะนะครับโอเคก็ใครที่อยากรู้ก็ไปซื้อมาเล่นกันแล้วกันนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน Here we go.